ก่อนชมคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพจฝรั่งอีสาน ชาแนล แล้วผมขอคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไป ไปชมกันเลยครับ
ง่ายแบบนี้ก็
ไม่กราบสวัสดีครับผมเป็นพี่น้องทุกผู้ทุกคนเมื่อนี้มาพบกับฝรั่งอีสาน ชาแนลอีกแล้วครับ ผมมีอย่างไรเมื่อนี้ฝรั่งอีสาน ชาแนล อยากกิน ตำบักม่วง อยากกินตำบักม่วงแซ่บๆพี่น้องเอ้ย นั่นเยี่ยมเลยเห็นบ่ล่ะ บ่ได้กินอยู่ ตำบักม่วงแซ่บๆคำใหญ่ๆโอ้ยกินฮอดบ้านเด้อ แต่สมัยจะเป็นเด็กหน่อย ได้เกียร์ถุงหนึงก็ขึ้นต้นบักม่วงอะพี่น้อง ขึ้นต้นบักม่วง ไปทุบบักม่วงใส่กับต้นไม้เห็นไหมทุบปุ๊กกด จำเกียร์กินอยู่ทั้งต้นมันบ่ เนี่ยมันแซ่บ ข้าวจะเป็นเด็กน้อยหรอกวะ สมัยนี้ขึ้นบ่ได้หรอกขาสั้น ว้า โอ้ยอยากเห็นพี่น้องเห็นคำใหญ่ๆเด้เนาะเฮ็ดจังไดจังสิได้เห็นนี่เนาะ ว้าเฮ้ยอีพ่ออีแม่ ปากกว้างปานนี้ อิหยังเหรอ หวานตาครับม่วง หอมยั่วๆจ้า ปุ่นมะม่วงคำใหญ่ๆรส คำใหญ่ๆเน้นๆ มาแกงกัน มันได้ฝรั่งนึกเอา คำว่าได้กินบักไม้คำว่าได้กินผักมันอยู่บ่เป็นดอก แบบว่า เกิดได้ไงมากก็มากโลดดอก ตำห่วง กินกับข้าวก็ได้แต่ไม่ได้กิน จะเข้าไปไงวะ เอ้ยสม หน้ามัน หน้ามัน เฮ้ย คักบอลลูเจ้าว่ะ กินกับบ่คือบ้านเขาได้ผมอะข้ามน้อยกินบ่เป็น ข้ามใหญ่ๆอะกะมันสมฮอดใส่รถ เนี่ยสมแต่ตาสมฮอดใส่ จบ ลง นี่อ่ะลืมสตอพี่น้อง คือตัวแต่คือพ่อเรียนแมวมาแต่ตู้เย็นวันนี่แนวมักตัวนี่ ไปด้วยอีพ่ออีแม่เลยสตอนี่ กินกับป่นก็ได้กินกับแกงเห็ดก็ได้ กินกับข้าวซื่อๆก็ได้กินกับบักแก้วก็ได้กินกับตำบักม่วงก็ยังได้เอ้ย ของมักเนาะ แซ่บบ่แม่นคนไต้ก็กินเป็นเด้อสตอ ห่วยคนอุบลก็กินเป็นเด้อสตอ กินข้าวแลงมันออกไป มูเจ้าว่า เราเคยกินอิ่มหรอก ย่านไม่ได้กินข้าวแลงเรื่องแลงกินบักม่วง โอ้ยขอโทษหลายๆ ผู้ลางคนว่าไปอ้วกโลด <laughs> ไม่ต้องขอโทษหรอกไปอ้วกโลด โอ้ย เบิ่งให้มันจบไปเด้อพี่น้องไอ้คลิปนี้ อยากให้พี่น้องเบิ่งให้มันจบอีหลีเด้อครับ เอาที่ถ้าผู้ใดเบิ่งคลิปจบ เดี๋ยวผมสิอวยพรให้ ฮึบ เฮ้ยเบิ่งว่าเหี่ยวไป มันเผ็ดอีหลีแหละพี่น้องเอ้ย เบิ่งเบิ่งเบิ่ง ข่อยสิโซ่สตอให้เจ้าเบิ่ง ว่าล่ะสตอ ขอโทษ
ไอ้เหี้ยตกใจ
<laughs>
ใครเลย มึง
มักยองสิ
กูค้านกูค้านอยากเอาเป็นแผลอยู่นั่นน่ะ
นี่ผมบอกมัก แนวกินอีสานนี่มักเบิด บ่ว่ากบบ่ว่าเขียดบ่ว่าอึ่งบ่ว่างูถ้าแตกแล้วผมบ่เหลือ เมียนเมา ข้าจะไปฮีแนวกินอยู่หั่นบ่ใหญ่หรอกบ่ใหญ่ปานนี้หรอก บอกเลย
โอ้ยจังเลย
ผมไม่ได้กินเหมือนผมหรอกผมกินคนเดียว
โอ้ยอิ่มครับ
ตอนนี้ซื้อน้ำตาลมาทอดใช่ไหม
ไปซื้อไป
ผมมีสูตรอยู่แล้ว
ตัดเนี่ย
ไปกิน
ผู้ใดกินบักม่วงขี้ไหล
ฮะ
รถที่หลังรถเลย
กินบักส้มขี้ไหล
ตัดเนี่ยไป
ผมมีสูตร
ก็มา
Okay.
หนึ่ง กินแล้วจะเฝ้ากินน้ำสองกินให้อิ่ม ถ้ากินบ่อิ่มนะขี้ไหลรดถ้ากินให้มันสุดๆไปเลยให้มันอิ่มไปรดคือเขา นี่เห็นหมดเลย
แต่กินเรื่องบอกว่ากินหาหมูกินคนเดียว
พุ่งยังไง ถาดบักไงถ้าแตกผู้เดียว ทีมงานไม่ได้เรียนน้ำพวกเขา ผมหนาบ่เจ้า
ต้องอยู่ที่
ไม่เห็นมีการได้ทีเดียวไม่เลือกเลย
ครับ เฮ้ยอิ่ม อัน ถ้าไม่ได้ไปเฮ็ดงานก็แสดงว่าท้องเสียเด้อพี่น้อง คำสุดท้ายและท้ายสุด บอกอยากกินสตออยากทิมมากันว่าเอาให้เอา2 เม็ดไปเอาน่ะ
ทำงานเด่นนี้นะ
ทีมงานคุณภาพได้กินแต่สตอ2 เม็ดละ
ลองถามนะทำงานแบบนี้นะ
เฮ็ดงานเงี้ยบอกกันเนี่ย มาแตกหวังห้องโอ้ยเงี้ยฟาดออก นะตามคำสัญญาเอาทีมงานสตอ2 เม็ด ตามคำสัญญาพี่น้องคือผมบอกอะ ไปเบิ่งคลิปจนจบผมสิ อวยพรให้เป็นอาญา <coughs> สุกี้มันเสมอมันแค่เก่าฝรั่งคิดฮอดเจ้าอยากมาเว้ากล่อมใจพี่น้องเอ้ยกุ้งกุ้ง <coughs> กราบลาแล้วจบของดีไว้ก่อนตอนหน้าพุ่นจังมาพ้อพบกัน ฝรั่งอาสาคุณหาแนวกินดีๆมาตอนเอาจากหันจากนี่มาเฮ็ดสู่เบิงนอนหลับให้เจ้าได้เงินหมื่นนอนตื่นให้เจ้าได้เงินแสนแบนมือไปให้ได้แก้วมณีโชคโลกพยามาพานมาลายมาต้องให้พ่อแม่พี่น้องสุขสำบายบังผู้สู่คนกราบสวัสดีครับบ๊ายบายอุ้ยจะเฝ้า
บ้าเปล่าเนี่ย
ถ้าใครดูคลิปนี้จบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจฝรั่งอีสาน ชาแนล แล้วอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย